สำหรับคลิปนี้สิมารีวิวการแสดงผ่านกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีการเปิดการแสดงผ่านกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองล้วนๆบ่มีแขกรับเชิญบรรยากาศการแสดงเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เปิดกลุ่มปิดไลฟ์สดชื่อไลฟ์ว่าลำเพลินออนไลน์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาในกลุ่มมีคนเข้าไปรับชมเกือบ ห้าพัน คนราคาตั๋วก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทแต่คนที่เข้าไปเบิ่งอีหลีเมื่อคืนนี่ก็ประมาณ สองพัน กว่า อาจสิมาเบิ่งย้อนหลังบางคนก็เข้าไปซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าไปในกลุ่มปิดไว้ก่อนมีเวลาค่อยเข้ามาเบิ่งใช้เวลาแสดง แปด ชั่วโมงกับรูปแบบการโชว์ใหม่ช่วงเมดเล่หรือช่วงลำปกติแต่ว่าช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ก็มีปกติของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมีช่วงหมอลำซิ่งของสองคู่อลิสาเสียงใสวรชัยสอนศิลป์เอพลอยมณีเขมกมลชัยแต่เมื่อคืนนี้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนบ่มีช่วงหมอลำซิ่งแต่เป็นการปรับเปลี่ยนเป็นช่วงรถแห่เต้ยเสดิร์ด โดยสี่ศิลปินรถแห่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและช่วงโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ก่อนเป็นช่วงโชว์พญานาคไล่นี่เป็นการโชว์ ศิลปะผู้ไทย
เป็นการโชว์ศิลปวัฒนธรรมของภาคอีสานสวยงามอลังการ เป็นภาพที่น่าประทับใจอีกโชว์หนึ่ง ไผได้เห็นโชว์นี้ก็ถือว่าคุ้มค่า สำหรับไลฟ์สดนี้ แต่ก่อนเราก็เห็นโชว์พญานาคของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิ่งที่เห็นเปลี่ยนแปลงไปจากโชว์ก็คือโชว์ศิลปะวัฒนธรรมของผู้ไทยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในไลฟ์นี่ล่ะเบิ่งแบบมีมนต์ขลังเป็นภาพที่น่าจดจำอีกโชว์หนึ่ง
ต่อจากโชว์นี้ก็มีก้อยชารินีมาฮ้องเพลงบึงนครพนมด้วยชุดแต่งแบบผู้ไทยสาวผู้ไทยตุ๊กตาบาร์บี้ ที่งดงามแบบสาวผู้ไทยพื้นบ้าน สาวผู้ไทยตุ๊กตาบาร์บี้แปลกไปอีกแบบหนึ่ง
และช่วงสำคัญของไลฟ์สดนี่คือการลำเรื่องต่อกลอนมื้อนี้ก็มาลำเรื่องสังทองเงาะป่า กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงพ่อพญาแม่พญาโดยพระเอกวัดศิวดลเล่นเป็นเงาะป่าคือเก่านางเอกตุ๊กตาบาร์บี้ก้อยชารินีโอชระเล่นเป็นเงาะป่าตอนถอกเงาะ และจบไลฟ์สดนี้ด้วยการเต้ยลา ใช้เวลาไลฟ์สด แปด ชั่วโมงเต็มอิ่มสำหรับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับไลฟ์นี้ จบจากไลฟ์สดนี้แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีโปรแกรมออนทัวร์กรุงเทพและปริมณฑลรอบที่สามระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ติดตามไปรับชมได้สำหรับการออนทัวร์ของสาวน้อยเพชรบ้าน
ออนทัวร์กรุงเทพและปริมณฑลครั้งนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้า เอฟ ซี อยากสนใจอยากเข้าไปเบิ่งการแสดงสดในกรุงเทพ บ่มีเวลาเข้าไปก็เบิ่งในกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เปิดขายตั๋วขายบัตรแบบเหมาเหมารวม สี่ มื้อในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ใครสนใจอยากเข้าไปเบิ่ง ก็สามารถซื้อตั๋วซื้อบัตรได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้โดยตรง มีความคิดเห็นเป็นจั่งใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ